ฮะ
ก็มันบอกคนไลบิน
ตัวไรตัวไร
อ๋อ เพราะมันคือตัวเฮีย
อืมมึงอะตัวเฮีย
ออกไอเอาไออังออกไอเอาไออัง เขาสามารถมาเป็นอาจารย์ได้ไงวะ
คืออะไร
กันในเรื่องคนไฟบินไงสามารถมาเป็นอาจารย์พระเอกอะ
มึงจำได้เหรอวะกูจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย
จำได้ แล้วพันนาก็เล่นเนี่ย
เออไอพันนา
<laughs> ไอปัญญาดูแลคิวบูด้วยกูไปละ
อืม เมื่อย
ใครเป็นคนเล่านะ
เขาเล่าแล้ววะ
ไอเรื่องที่มันบอกพันนาปรัชญาดูแลคิวด้วย
หม่ำไง
<laughs>
ฟาร่า
โอ้ย
โอ้จะตายอยู่แล้วอะไรฮะ
เออ
โดนน้ำฮิว
อยู่ไม่ได้
ฮิวไม่ได้ติดม่วง
โดนห้ามฮิวจริง
ใครลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
เป็นคนดีๆไม่ชอบไงวะ
ใครเอ่ย
ทำไมอ่ะ
แม่งถามจะเป็นไรไหม
<laughs> จะเป็นอะไรไหมไงมันใส่ไม่ได้
คุณดาเนี่ยนะ
เออ กูดานาซีซัสอะ
เอาอันนี้อะไรฮะมานี่มานี่เออ
นะจาแอนโดฟิน ใช่ป่าวะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ดาฟิโลโมนหรือเปล่านึกดีๆ
โอ้โหชื่อยังหอมเลยสัตว์
วิโดโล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 มาก
ใช่วะมันหอมเปล่าวะ
<laughs> ก็นิดนึงนิดนึง
ไอ้เหี้ยกูพูดมั่วไป <laughs> ชื่อมันหอมจริงวะ
<laughs>
<laughs>
ว้ายติดต้นไม้
ชื่อเหมือนพวกซีโมนเนี่ยฮุมบ้าเลยพวกนี้
ไม่ใช่
ที
ที
ไม่ใช่
โมนทีโมน
โบนทีโมน
โอ้โห กลัวกูไม่ตายสัตว์
เป็นกี่แต้มโดนฆ่าหรือไม่
เวนเอ้ย แมงยาก
ติดใจเหี้ยเหรอสัตว์
เดี๋ยวกูต้องไปลงซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่เอ้ยมี quest
ไอ้เหี้ยนี่เขาติ่มมากเลยนะไอ้สัตว์
มานี่มา
โอ้โห
ตั้งชิง
นะฮะจะโดดลงมาทำอะไรสักอย่างข้างข้างเข้าหลังแล้วพิรพาทไอ้อ้วนไอ้เหยิน
โอ้ย
พรตายพรตายแน่นอนใช่กูช่วยอะไรมันไม่ได้ แมงยากขัดสี่ครับผมแมงยากขัดเซ มันนาตายเราซับสามเหรอวะ
ใช่เหรอ
อืม
สองเอาอะไรมาสามอ่ะ
มีคำเลิฟกับกูแล้วก็อนาคือใครอนาคือฝั่งนู้นเหรอ
อนามีที่ไหน
<laughs>
มี EMP นะจ้า
ยอดรวมให้หน่อยเด
ทำอะไรนะ
รวมให้หน่อยจ้าใครอยู่ในห้องนั้นน่ะ
เอางี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เนิบตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้หน่อยฮะได้
ตายอยู่แป๊บนึงแต่ไม่มีรวมนี่หว่า
นี่ตายซะตายไปสี่แล้วยึดเลย วิดีโอปล่อยแม่งยิงมาแล้วน่ะไอ้เหี้ย
EMP แล้วเดี๋ยว ฮาโลมากเลยฮาโลมากอนา hack อนา hack
ขวาอีกตัวหนึ่งแล้วปะ
อยู่ดีจะให้เขาไปอยู่ดีจะให้เขาเป็นดาวอังคารเนี่ยน่ะ
เฮ้ย
หัวแตกเลยคุณคำเลิฟ <coughs> ให้เป็นดาวอังคารคืออะไรวะ
สัตว์
อะไรนะ ก็เขาบอกก่อนคนนั้นของเธอจะมาให้ฉัน
นั่งเป็นเพื่อนไป
เอ๊ไม่ล้อคุณด่าดิ
เนี่ยพอดาวอังคารเมื่อไรเข้ามา
ฉันจะไป
ทำไม
เปลี่ยนไปเล่นแทงนะครับ
วันนี้มันแพรวพราวจริงๆไหม
<laughs> ตรงไปตรงไป
กูอยู่ที่ไหน
เปลี่ยนไปเล่นแทงนะครับจะเอามาไล่วิดีโอนะครับ
โอ้ชุดบาทแมนวะ
เป็นตัวดีฝ่า
ชุดบาทแมนก็อาจจะชนะเกมก็ได้นะ
heroes
อันมาเนตานานาเนเจเรตาตูมาโช
เออ ร็อก
จับใจความไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ ใครพุ่งเข้าไปเอ่ย
โอ้ยมีแค่มิเตอร์ว่ะ
นั่นเรียบร้อยลิงน้อยสัตว์
ไม่มีใครแกล้ง
โอ้ย ร็อกแซนร็อกแซน
ตายตายตายกันหมดแล้ว
ไม่ทันละ ฟาร่าตาย
ฟาร่าไม่ตายหรอก มึงอะตาย
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
<laughs> เพลงอะไรก็ไม่รู้เขา
<laughs> ล็อกบ้านไม่เคยฟังครับ
ล็อกแซน
<laughs>
ไม่ใช่ที่มันเฮ้ยบรนะเมื่อกี้
โร
อ้าว
heroes ไง
สไง
เออเพลงโรสไง
เคยฟังแต่มัน
โรสแมรี่
Winters
เออไม่มีโดไม่มีไอ้นี่เลยสัตว์เต่าแม่ง
เฮ้ย
<laughs> น่าจะใช่นะคุณเคฟซี ไปด้วย นั่น
วะ
เราควรจะยังไงดีกับเหตุการณ์แบบนี้
ได้หมดอะเราสดชื่น
รวมดิรวม พิมพ์ Manager Offline มาเนี่ย
เมเจอร์
เออ
น่ารู้สิ
แฟร่าแฟ
โอ้ยิงกูจังเลยน้องเพอ
เอ้ยนี่เดียวเองไอ้นั่นยิงอีกทีนึงโหใครฮิวมันวะ โอ้ย
จะยิงฟาร่าข้างบนหน่อยดิ
เมื่อ
โล่งๆกันอะ
กี้กำลัง
หาอยู่หาอยู่พี่
ไม่ต้องหาว่าอยู่บนหัวมึง
เราไม่เข้าไหม
เอาได้หมด
เฮ้ยฟาร่า
อย่าเข้าทางนี้นะไอ้ หล่นนะเข้าตรงนี้มีลูซิโอนะครับผม
เหี้ย ไอ้ปืนที่มันชิงได้นี่แม่งพวกมึงนี่ไร้ความสามารถในการเล่นจริงๆนะไอ้สัตว์
ปืนที่มันชิ่งได้คืออะไรวะ
ปืนเหี้ยเหรอจริงได้
ยิงแล้วมันกระจายออกจากพื้นน่ะ
อ้าวก็ดีแล้ว
โดน damage ทุกตัว
แหม่เหี้ยตัวมึงไม่มีเลยมั้งไอ้สัตว์
<laughs> ไม่มีมันต้อง scope
อย่าไฟไหม้ไง
ไอ้ไม่เมื่อไหร่ปืนไอ้นี่ของมึงอ่ะ ที่ขวา
ไปไหน ที่ขวา
ไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่มีไอ้ที่
กดชิปกดที่อะไรอ่ะ
ชิปอะนะ
ไอ้ผลักกันนะ
สามแล้ว
หมดแล้วยอดเลยพี่ป่ะ
มา ตัดติดหลีกเลย
86% แล้วนะ
อ้าวลูซิโอติดไอ้เหี้ยไม่ยิงมันวะ
โอ้ยโอ้ย
ตอนนั่งเห็นประกาศจะทำเอาสองที่ไม่
แรงแรงแรง
เออ
ต่างจากภาคแรกข่าวเงียบไปละ
เออแค่นั้นแหละ
ข่าวยังไม่เงียบ
55
<laughs> เขามีอัปเดตนิดนึง รอไปอีก
มีอัปเดตใหญ่ไปเมื่อตอนไม่กี่
ไม่ใหญ่หรอกใหญ่เหรอวะ
สัปดาห์นี่เองไหมเหรอ
ระวังมันใส่หุ่นเออสุดยอดสุดยอด
โอ้ยโดดโดดโดด
ยืดหล่น
ตายทั้งมั่งมึงอ่ะ
แต่น่าจะ2024 2020
ลาดมาหลวงมาลาดมาหลวง
2-3 ปีนะครับ เหมยทำอะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
ข้างบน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 
เฮ้ยเฮ้ยลูซิโอจะฆ่ากูจะฆ่ากู
อืม
มันจะอันตินี่ไงกูว่าแล้วแต่ที่ตรงนี้แหละมันเป็นที่ที่ไว้อันติ
แม่มึงไงสัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยัดเหมย
ใครๆก็ชอบตรงนี้
นี่มันล็อกเก็ตประหลาดนี่หว่า
มันประหลาดยัดเหมยคนเดียวเลยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหโดนทำไมวะน่ะ
ทำไมอ่ะ หลบไม่ได้ ยังอุตส่าห์โดนนอ
ไม่มีคนเปลี่ยนเป็นเหมยเลียนแบบกูว่ะ
หก
โดดมันไปไหนวะน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
ลิปเปอร์ลิปเปอร์ลิปเปอร์
ปาตะตันแม่งไปไหนแล้วไต่ไปไหนแล้วเนี่ย
เออ เออหิมะ
เฮ้ยเฮียโดนผลักโอ้
เรียบร้อยบ๊อบตกทะเลบ๊อบตกทะเล
เออ โอ้
บ๊อบตกทะเลโคตรไก่เลย เออคำเลิฟจัดไปลูก
ปล่อยไปดูมุมมองเลยล่ะ
อีกตัวนึง ตัวนึง ตัวนึง แล้วฮะพุ่งมาอีกตัวนึง อีกตัวนึง
โอ้
เย่ เดี๋ยว
โอ้โห
อีกแล้ว
เอาจัดเลยอ่ะ
ฉากบ๊อบตกทะเลแล้วเว้ย
ใช่อ่ะดิจะไปเหลือเหรอไอ้สัตว์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออต้องดันเข้ามุมอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ไรแสงดาวอ่ะทำแล้ว
ไอ้ยะ
เข้มเข้มเข้ม
เอ็มแล้วก
เห็นว่ามึงก็ยิงปื
ดัก
ู
นกระจายอยู่ดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยปกป้องตัวเองก็ได้ว่ะ
มันยิงเพื่อที่ชิ่งให้ตัวเองมันออกไง
เอ อหนีหนี
นี่คือที่ไรแสงดาว
เพลงที่อะไรวะแม่งมาอีกแล้วเพลงเนี้ย
เอาพลังมังกรเนี่ยไม่ใช่เหรอ
เออ